สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแหมก็ อีกวันนี้วันหนึ่งนะได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะไปพักผ่อน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวคงไป ลงคลิปกันที่พักที่พัทยาละกันนะฝากติดตามด้วย ก็คงจะทำคลิปอะไรสนุกสนานนะ ในช่วงของการใช้ชีวิตที่พัทยา สาม วัน สอง คืนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินไม่ว่าจะเป็นไปแหล่งไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาถือเป็นการพักผ่อนก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยละกันนะในช่วงที่ไม่มีบอลก็อาจจะทำคลิปสนุกๆมาให้ได้ได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมึกแก้วปาเตหมูกระจกไร้พ่ายนะครับ ทีมงาน เอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องนะครับ ก็ฝากไว้ในทางไลน์ด้วยนะครับ T O N T C R A B ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ครับ Krittapas Diewvanich นะครับ จะมีอธิบายมี วันในช่องอธิบายไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามกันด้วยละกันครับ เป็นเพื่อนคงไม่ได้แล้ว เพราะว่า ห้าพัน ละนะครับ ก็คงจะต้องกดติดตามกันไป มีข้อความมีบทความดีๆ ที่พยายามถ่ายทอดให้ อ่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมหญิงเราด้วยนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้ผมพูดแต่ทีมหญิงน้อยมากนะครับ แต่ว่า เมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มได้สะเดาไปเลยอีน้อง <laughs> โดยเฉพาะอาริเตลุโซโอ้ยไปดูเหอะ <laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> น้องลุโซนะครับ โอ้โห เมื่อวานยิงสองนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมหญิงของเรานะครับ เมื่อวานนี้ในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สอง ซึ่งเราเจอเรอัลมาดริดแมตช์แรกเนี่ย เราบุกไปที่บ้านมาดริดครับ แล้วก็แพ้มาสองประตูต่อศูนย์ กลับมาเล่นที่บ้านเนี่ย โอ้โห ก็คิดว่ายากแหละ เพราะเรอัลมาดริดเขาเป็นทีมหญิงทีมหนึ่งที่ดีอะนะ ทั้งทีมชายทีมหญิงเลยนะครับ แล้วก็เรามีสกอร์ตามอยู่สองลูกนะ แต่เมื่อคืนนี้นักเตะ น้องๆหนูๆครับ ผู้หญิงของเราไม่ยอมน้อยหน้าเลยครับ ยิงสามลูกรวดแซงเข้ารอบเฉยเลย <laughs> แซงเข้ารอบเฉยเลยนะ ก็ทำให้ชนะเป็นด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อสองครับ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมหญิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยจะเข้าไปเจอกับโอลิมปิกลียงครับของฝรั่งเศส ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ชนะ บาเยิร์นมิวนิกไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับทำให้สกอร์รวมชนะไปหกประตูต่อหนึ่งนะ ก็ทำให้เราไปเจอกับโอลิมปิกลียงในรอบรองชนะเลิศ โอ้โห เข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมสิ่งที่คิดว่ามันยาก สิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังไม่สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ครับทีมหญิงเราแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความมีหัวจิตหัวใจของนักเตะ Arsenal แสดงให้เห็นแล้วนะว่าเรอัลมาดริดมันก็คือเรอัลมาดริดนั่นเอง <laughs> เอ๊ะจะพูดทำไมวะอ่ะก็ชนะไปสามประตูต่อสองครับเดี๋ยวรอบรอบรองชนะเลิศคืนนี้จะเตะอีกสองคู่นะบาร์เซโลนาครับทีมหญิงจะเจอกับวอล์ฟบวกเยอรมันเดี๋ยวคู่นี้บาร์ซ่าบุกไปชนะมาแล้ว สี่หนึ่ง ก็น่าจะน่าจะแบเบอร์นะครับในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะเชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมตช์แรกเนี่ย เล่นที่บ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีชนะมาก่อน สองศูนย์ นะคู่นี้ใครชนะระหว่างบาร์ซ่าโวล์ฟบวกหรือจะเป็นเชลซีแมนซิตี้ก็จะไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศส่วนของเราไปเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับแหม่ก็ <laughs> นะลุโซลุโซอลิเซียลุโซอืมเอ๊ะน่าเชียร์จริงๆนะอ่ะก็เป็นฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับส่วนอันหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรนะก็เดี๋ยวรอดูวันศุกร์วันเสาร์นะครับวันเสาร์จะมีเตะ เอฟ เอ คัพของเราวันศุกร์ต้าน่าจะ เปิดห้องแถลงข่าวใน ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากหยุดพักไปสองวันคงเป็นความคืบหน้าของเรื่องทั้งการบาดเจ็บการกลับมารวมตัวของนักเตะเราหลายๆคนแล้วนะครับเมื่อวานนี้ช่วงเช้าที่ให้ติดตามระหว่างอาร์เจนตินากับบราซิล บราซิลเละนะฮะ สี่หนึ่ง ไม่รู้ว่าการขาดมากันเยส ส่งผลหรือไม่นะหรือมันเป็นความยอดเยี่ยมของอาร์เจนตินานะที่ต้องการที่จะ ย้ำแค้นคู่อริเก่าเพราะว่าก่อนการแข่งขันถ้าใครจำได้หรือใครได้ดูข่าวก่อนการแข่งขันเนี่ยลาฟินยาตัวเก่งของบราซิลอ่ะ นะไปสัมภาษณ์โอ้โหชนะได้สบายๆ ไปเล่นบ้านเขานะแต่ก็มันก็เป็นเป็นการปลุกขวัญกำลังใจลูกทีมแหละนะบอกโอ้ ชนะสบายๆพี่ไหนได้อาร์เจนตินาใช้อารมณ์นี้บุกบี้ขยี้ <laughs> สี่ประตูต่อหนึ่งนะแล้วช่วงท้ายๆนี่บอลเข้ากันอัดกันหนักยังใจใจยังคิดเลยเฮ้ยดีแล้วว่ามากันเยสไม่ต้องลง <laughs> เดี๋ยวจะถูกอะไรขึ้นมาอีกนะก็ทำให้อาร์เจนตินาแทบจะเกือบจะการันตีแล้วนะครับในการเข้ารอบอ่ารอบสุดท้ายอีกนะเมื่อวานขนาดไม่มีเมสซี่นะนะอย่างทั้งแม็กอลิสเตอร์ทั้ง อะไรอ่ะอูโกอาวาเลสแล้วก็ลูกชายของไอ้ซิมิโน่ซิมิเน่นะซิมิเน่อ่าแล้วก็อีกคนใครยิงนะนั่นแหละนะครับโหดาน่ายิงบราซิลเละเลย สี่หนึ่ง นะครับก็ การที่ไม่มีมากันเยสก็น่าจะมีส่งผลเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับพี่น้องนะครับขออนุญาตพูดถึงทีมลิเวอร์พูลพูดถึงการที่เขาจะต้องเสียนักเตะ แนวโน้มที่จะต้องเสียนักเตะที่เป็นแกนหลัก ไล่ไล่ไปเลยคือหลังกลางหน้า <laughs> นะ หลังกับหน้าเอาง่ายๆนะครับสิ้นสุดฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลจะหมดสัญญากับนักเตะคนสำคัญก็คือ เวอร์จิล ฟันไดนะครับกองหลังสุดแกร่งซึ่งมีข่าวแวบๆมาว่ามีการไปพูดคุยกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วหรือยังแล้วหรือเปล่านะอันนี้มีภาพข่าวมีอะไรออกมาเลยนะครับนะ ว่าเอ๊ะได้ไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการกีฬาของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเลยหรือเปล่าว่าจะยังไงนะว่าเอ๊ะหมดสัญญาแล้วจะทำยังไงนะครับอีกคนคือโมซาร่าโมซาร่าก็ยังไม่ได้รับการต่อสัญญา นะเพราะปีนี้โมซาร่าก็สามสิบสองแล้วนะครับก็มีโอกาสที่ทั้งสองคนจะ ไม่ต่อสัญญากับทีมก็มีแต่ว่าในช่วงที่เหลือมันยังพอมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะพูดคุยกันได้นะครับแต่อีกคนหนึ่ง ยี่สิบหกเองอายุยี่สิบหกเองเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับที่ ยังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยกระทงเลยและเจตนาแจ้งเจตนาจำนงแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลนะครับ ทำให้เรอัลมาดริดนะซึ่งจ้องตาเป็นมันได้ข่าวมาข่าวแบบแทบจะเกือบจะยืนยันแล้วว่าตกลงสัญญากับเรอัลมาดริดแล้วด้วยมูลค่าห้าปี ไม่ <laughs> ใช่มูลค่าห้าปีด้วยสัญญาระยะเวลาห้าปีนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันของนักเตะนะครับอันนี้ผมพูดในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งนะไม่ได้พูดในฐานะแฟนบอล Arsenal หรือไม่ได้พูดในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลผมขอพูดในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งแล้วกันที่มองเห็นเรื่องการย้ายตัวเรื่องการหมดสัญญาเรื่องการย้ายตัวแบบไม่มีค่าตัวเรื่องการย้ายย้ายตัวแบบแฟนบอลทำใจไม่ได้ด้วยการย้ายค่าตัวแบบทีมเก่าไม่ได้อะไรเลยผมผ่านมาเยอะหลายคนนะหลายเคสนะครับและเคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเพียงแต่ว่า เหมือนกับเป็นกล่องดวงใจของลิเวอร์พูลก็เลยทำให้กระแสตอนนี้โอ้โห เคยฟังเพลงของพี่กุ้งไหมทั้งรักทั้งเกลียด <laughs> ทั้งรักทั้งเกลียดนะการที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลครับปฏิเสธแล้วก็มีข่าวว่าไปซบอกเรอัลมาดริดแล้วนะทำให้โอ้โหกระแสในโซเชียลนะครับนะ รุนแรงมาก แบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งก็เห็นอกเห็นใจเออมันเป็นความฝันเอ้ยมันก็เขาก็ทำทำ ผลงานให้กับเราโอเคแล้วนะถึงเวลาเขาจะต้องโบยบินเติมเต็มความฝันก็ควรจะปล่อยไปอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเครียดรุนแรงใช้คำว่าทรยศโอ้โห มีการเอาเสื้อมาเผา มาเผาผีส่งอีเมลนะครับก่นด่าว่าที่เหลืออีกเก้านัดเนี่ยไม่ต้องส่งเทรนแม่งลงสนามแล้วมันไม่มีใจไม่ต้องส่งมาแล้วไม่เอาไม่อยากดูโอ้โหประมาณนี้เลยนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายแฟนบอลก็จะมีแหละครับประเภทแบบสุภาพจะเป็นประเภทแบบ hardcore เนี่ยมีอยู่ทุกทีมนะในแง่ของการที่แฟนบอล มีความเข้าใจนะครับก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยเทรนต์แม่งก็ ทำงานให้กับเรามานานนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับอายุยี่สิบหกปีนี้นะแล้วก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่เยาวชนน่ะเยาวชนตั้งแต่ปีสองพันสี่อ่ะ อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สองพันสี่อยู่ทีมเยาวชนมาสิบสองปีนะครับ เยาวชนเลยนะเด็กเลยนะคิดเอาแล้วกันตอนนี้อายุยี่สิบหกย้อนหลังไปเมื่อปีสองพันสี่อ่ะอายุเขาเท่าไหร่ เล่นในทีมเยาวชนเลยตั้งแต่ปีสองพันสี่นะสองพันสิบสาม สองพันสิบสี่เนี่ยเล่นอายุสิบหกปีสองพันสิบสี่ สิบห้าเล่นอายุสิบเจ็ดปีสองพันสิบหกยังเล่นอายุสิบแปดปีอยู่เลยนะครับแล้วก็สองพัน เนี่ย ขึ้นมา ชุดใหญ่เมื่อปีสองพันสิบหก เล่นทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในปีสองพันสิบหก นะครับแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีสิบเก้าปี ยี่สิบเอ็ดปีจนกระทั่งปีสองพันสิบแปดติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่เล่นทีมชาติชุดใหญ่ให้ลิเวอร์พูลแล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบหกก็เกือบจะสิบปีแล้วนะแล้วก็ ผลงาน ผลงานของเทรนต์ที่ช่วยลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสอง ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า รองแชมป์อีก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะซุปเปอร์คัพครับ สองพันสิบเก้า ฟุตบอลฟุตบอลสโมสรโลก สองพันสิบเก้า นะโอ้ก็ถือว่า พูดยังไงดีอะ รางวัลเกือบครบแล้วอะนะรางรางวัลเกือบครบแล้วยกเว้นลีกคัพป่ะ เออลีกคัพก็ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่าได้หมดแล้วอะ คือในสโมสรคือในถ้วยในเกาะอังกฤษนี่ครบหมดแล้ว ถ้วยยุโรปก็ได้แล้วสโมสรโลกก็ได้แล้ว คือครบถ้วนกระบวนความแล้วนะตอบแทนให้นะครับ นักเตะลิเวอร์พูลไม่เสียเงินสักแดงในการได้นักเตะคนนี้นะเพราะเป็นนักเตะท้องถิ่นเป็นนักเตะเฮลเอ็นตัวจริงนะครับตอบแทนสโมสรมาเก้าปีด้วยหลายแชมป์ก็ผมว่าแฟนบอลส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นส่วนมากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่พูดในนามผมที่เราเป็นแฟนบอลแบบกลางๆผมก็ว่า เฮ้ยเขาก็ตอบแทนนะเขาก็ตอบแทนให้สโมสรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วอะนะครับแล้วก็ มันได้หมดทุกแชมป์ พอมันได้หมดทุกแชมป์ความท้าทายในประเทศเนี่ยมันหมดละ ความท้าทายในประเทศมันหมดและตัวเองยังอายุแค่นี้เองยี่สิบหก และเมื่อมีสโมสรยักษ์ใหญ่แบบเรอัลมาดริดซึ่งมองไปทั้งทีมเอ็มบัปเป้ วินิซิอุสนะ จูดเบลลิงแฮมก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษด้วย และรอบข้างอีกหลายหลายคนคนเก่งทั้งนั้น เป็นธรรมดาที่นักเตะต้องมีความหวั่นไหวและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไปมันก็เป็นการเติมเต็มความฝันเขาหรือเปล่าอันนี้ไปว่าเขาไม่ได้ นึกออกไหมไปว่าเขาไม่ได้ ไปโทษไม่ได้ ถูกป่ะนะอันนี้ก็คือในแง่ของการที่มองแบบยอมรับได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับไม่ได้ มึงเป็นคนทรยศมึงจะต้องอยู่กับทีมตลอดมึงจะต้องอยู่กับทีมจนหนวดงอกอะไรงอกหมดเลย <laughs> หรือเปล่า นะครับโอ้ใช้ขนาดคำว่าฉีกเสื้อเผานะโอ้โหแล้วก็ ส่งอีเมลส่งทำป้ายประท้วงแบบไม่ต้องส่งลงสนามแล้วอันนี้เมื่อมองในแง่กลับกันคือผมเข้าใจความรู้สึกแต่ถ้ามองในแง่ของความถูกต้องในแง่ของความรู้สึกของคนที่เป็นกลางผมว่า มันยุติธรรมกับนักเตะไหมอ่าที่มองแบบเป็นกลางนะครับยุติธรรมสำหรับเทนต์ไหมนะเมื่อเทนต์ก็ตอบแทน คุณก็ต้องคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำนะเมื่อถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องไปหาความท้าทายใหม่ๆในอายุยังน้อยนะไปเจอทีมยักษ์ใหญ่ก็อาจจะไปหาความสำเร็จซึ่งมันก็เป็นเกียรติยศติดตัวเขาอะนะมันก็ไม่ควรจะปิดกั้นไหมอันนี้ก็ต้องมองไปในรูปของ มองเป็นกลางๆผมจะไม่ฟันธงอะไรทั้งสิ้นนะครับว่าสิ่งไหนที่เป็นยังไงเอาเป็นว่าเราเข้าใจนักเตะละกันนะว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อเราเต็มที่กับสโมสรแล้วแล้วไปได้สุดแล้วสุดแล้วหมายถึงได้หมดแล้วนะ ได้หมดแล้วได้ทุกอย่างแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเติมความฝันให้กับตัวเองซึ่งก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับก็ อ่ะก็ต้องตามดูแล้วกันก็ดูที่ว่า เอฟเฟกต์ตอนนี้ ที่มีข่าวว่าจะไม่ต้องให้เทนลงแล้วจะดูที่ว่าอาร์เนอร์จะ ลังตัวไว้ไหมจะส่งลงสนามไหมไหมหลายกระแสบอกว่าเทนไม่อยู่ในแผนการนำทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาในปีนี้ด้วยขุมทรัพยากรเดิมๆเลยนะ เดิมๆเลยของเจอร์เก้นคล็อปที่ทิ้งเอาไว้ให้ปีหน้านี่แหละครับจะเป็นปีที่พิสูจน์ว่าอาร์เนอร์ของจริงไหม เมื่อแนวโน้มที่จะขาดสามตัวหลักก็คือเวอร์จิลฟันไดค์นะครับโมซาลาห์และในรวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาจะหาใครขึ้นมาทดแทนขุมกำลังที่กำลังจะหายไปแต่โมซาลาห์กับเวอร์จิลฟันไดค์ยังไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะโมซาลาห์นี่เงียบนะเงียบนะเงียบแล้วก็ ขออนุญาตในส่วนของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็มีข่าวกับ เป แอส เช นะก็ เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันอันนี้ขออนุญาตพูดในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งนะครับที่เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นการย้ายทีมอย่างนี้แบบ รุนแรงหลายครั้งมากในอาร์เซนอลก็มีครับไปเอาเขามาก็มี <laughs> ไปเอาเขามาก็มีอย่างในรายที่แบบดุเดือดที่สุด ยกตัวอย่างเลยนะครับ โซลแคมเบลซึ่งเป็นกองหลังเป็นแนวรับเป็นคนสำคัญของท็อตแนมฮอสเปอร์เลย ถ้าใครจำได้ย้อนหลังกลับไปคนที่โขกประตูใน ยู ซี แอล รอบชิงที่เราชิงกับบาร์ซ่าเล่าแพ้คนที่โขกประตูลูกแรกนะนะครับเป็นอดีตนักเตะของสเปอร์เป็นแบบเด็กปั้นของลูกบอลของสเปอร์เลย นะแล้วก็อาร์แซนเวนเกอร์ไม่รู้ไปใช้คารมคมคาย แบบไหน ย้ายมาเฉยเลยและที่สำคัญคือย้ายมาอลิหมายเลขหนึ่ง โอ้โหตอนนั้นโซแคมเบลถูก เรียกว่าจูดาสไอ้คนทรยศเผาเสื้อขู่ฆ่าจะบุกโอ้โห ช่วงนั้นดุจริงๆ ช่วงนั้นโซโซเชียลโซเชียลยังไม่มีนะครับก็จะได้มีการประท้วงกันหน้าสนามโอ้โหโซแคมเบลไปไหนก็เจอโหเจอโอ้โหสุดๆเลยนะครับแต่เขาก็มาดัง โซแคมเบลก็มาดังกับอาร์เซนอลครับเป็นชุดเอา Invincible ด้วยนะเป็น double แชมป์มาหลายๆครั้งก็เป็นคนหนึ่งที่มาประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลนั่นแหละอันนี้ก็คิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราของเราเช่นเดียวกันนะเราก็เคยเอาไปเอาเขามาเราก็เข้าใจความรู้สึกแหละตัวเราเองก็เคยสูญเสียนักเตะไป ประเภทแบบไร้ค่าตัวก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำสกู๊ปผมทำสกู๊ปเสร็จเวลาอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะต้องเดินทางช้าผมอาจจะปล่อยคลิปก่อนซึ่งเป็นคลิปที่เดี๋ยวจะอัดวันนี้แต่ว่าทำคอนเทนต์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วว่า เราเคยเสียนักเตะ ไปให้ใครบ้างนะครับด้วยมูลค่าเท่าไหร่ บางคนอาจจะจำไม่ได้ว่าคนนี้เราขายไปเท่าไหร่ขายใครทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ขออนุญาตพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งซึ่งผมว่าผมมีความเข้าใจนักเตะนะว่าถึงเวลาที่เขาคงจะต้อง ไปท้าทายความใหม่ๆแล้วนะเมื่อเขาเต็มที่กับ ลิเวอร์พูลแล้วและประสบความสำเร็จกับทุกถ้วยของลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะเป็นการจากกันด้วยดี win-win นะครับอย่าไปคิดว่าเขาจะต้องทรยศหักหลังอะไรเลยคิดว่าเป็นการเข้าใจในวิถีฟุตบอลวิถีของนักฟุตบอลคนหนึ่งซึ่ง ถามว่าถ้าเผื่อผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลถ้าผมยกยกตัวเองเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมผมก็รู้สึกผมพอใจแล้วนะว่า สิ่งที่เขาทำมามันก็เต็มที่กับเราแล้วนะครับพอถึงเวลาจุดก็ต้องอาจจะต้องแยกย้าย แต่จะแยกย้ายยังไงให้มันดูดี happy ending นะครับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับคงไม่ว่ากันนะพี่น้องลิเวอร์พูลก็ถ้าเผื่อได้ฟังก็เข้ามาเม้นกันด้วยละกันว่ารู้สึกยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ปฏิบัติหน้าที่วันสุดท้ายเดี๋ยวเตรียมตัวจะไปพักผ่อนไหนแล้วล่ะตึงๆไปหมดแล้วนะก็ว่ากันขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวไม่กดข้ามโฆษณานะครับฟุตบอลกำลังจะกลับมาแล้วอาร์เซนอลกำลังจะกลับมาแล้วก็หวังว่าพี่น้องจะกลับมาดูคลิปกันเช่นเดิมเหมือนกันนะครับฝากสินค้าไว้ทั้งหมดเลยนะครับใน ไลน์ T O N T C R A B ครับต้นครับครับภาษาอังกฤษตัวเล็กทั้งหมึกแก้วคลาสสิกบาเตหมูกระจกไร้พ่ายและรวมถึงทีมงาน เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ด้วยในช่องเพิ่มเติมอธิบายแล้วนะครับ T O N T C R A B ภาษาอังกฤษตัวเล็กครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วยินดีกับทีมหญิงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกอะไรที่คิดว่ายากอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้ให้มันลงมือทำให้เต็มที่ก่อน ผลออกไปไงยอมรับเหมือนกับที่ทีมหญิงเราแสดงให้เห็นเมื่อคืนนี้ครับสุดยอดจริงๆ ลิเซียลุโซ <laughs> น่ารัก สวัสดีครับ